สวัสดีค่ะ วันนี้ไปส่งขนมด้วยกัน มีขนมหลากหลายอย่างเลยค่ะ วันนี้มีทั้งแบบขายปลีกแล้วก็ขายส่งด้วยจ้า ขนมขายหมดทุกวันเลยค่ะ เพราะเรามีน้ำแซนด์วิชที่อร่อย ลูกค้าติดใจจ้า เอาภาพการส่งขนมมาให้ดูส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แม่หน่อยเอาลงไม่หมดนะคะ มีเยอะมากหลายร้านเลยค่ะ ใครสนใจน้ำแซนด์วิชนะคะ สามารถทักเข้ามาในเพจได้เลยค่ะ มาดูความเข้มข้นของน้ำแซนด์วิชของแม่หน่อยค่ะ เข้มข้นหวานมันอร่อยหวานกำลังพอดีจ้า ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะในการทำน้ำแซนด์วิชค่ะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย